Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย vivo วี สิบเอ็ด โชกุบุสึ Daily Detox Facial Whip Foam น้ำดื่มสิงห์
มาแล้วนะครับ รอบแจ็คพอตของเราจะคว้า หนึ่งแสนบาทไปได้หรือไม่ครับอยู่ที่สองคนนี้นะฮะตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิม
ตื่นเต้นค่ะ
ถ้าได้ หนึ่งแสนบาทคุณบอกแล้วว่าจะไปช่วย
ที่บ้าน
ที่บ้านต่อเติมบ้าน
ต่อเติมบ้าน
อ่าที่บ้านกำลังต่อเติมอยู่นะครับความกดดันมาอยู่ที่คุณแล้วครับคุณจะต้องสื่อสารให้เขาให้ได้ตื่นเต้น
ทุกครั้งเลยอะที่แบบเหมือนเราแบกความหวังเขาไว้อะไรเงี้ยก็อยากให้เขาได้แหละ
ไม่แต่ว่าผมเชื่อว่าพี่หอมทำได้เพราะว่าเมื่อกี้ตอนกินข้าวกันพี่หอมบอกว่าเรื่องแจ็คพอตเป็นเรื่องสบายมาก
ไม่เคยพูดมันจัง
สบายมากเลยเหรอเอาแบบนั้นเลยเหรออยู่ที่การตอบของคุณเลยนะครับพยายามตอบให้ได้นะครับนี่คือซุปตาเต็มสิบ เอาให้ได้สิบชื่อนะพวกคุณสิบชื่อได้ หนึ่งแสนถ้าไม่ถึงสิบชื่อชื่อละ สองพัน บาทบริหารเวลากันเองนะครับคุณสองคนขอให้พวกคุณโชคดีโซฟาห้ามช่วยเตรียมตัวนะครับ
relax relax ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดไม่ได้ก็แค่ไม่ได้
ไม่ได้ก็แค่ไม่ได้ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้วพร้อมเตรียมตัว เริ่มครับ
เอ่อมีพลอยพี่สาวของพลอยคือ
คริสหอวัง
ถูกต้อง
แฟนยาย่า
ณเดชน์คุกิมิยะ
โอเค
เอ่อแฟนหนุ่มกัญชัย
เอ่อเมย์
ให้เต็ม
ถูกต้อง
จังหวะหัวใจเธอ
บี้สุกิจ
บี้สุกิจ
เอ่อตัวแทนของแม่พึ่งพุ่มพวงเป็นนักร้องรุ่นใหม่ผมสั้น
ปาวลี
เอ่อนักร้องฝรั่งข้ามดีกว่า
ข้ามไปก่อนครับ
พี่ของแจ๊ด พี่ของแจ๊ดนี่เรากำลังเอา
จิมจิมชวนชื่น
จิมชวนชื่น
แฟนแมทธิว
ลีเดีย
ให้เต็ม
จำชื่อ
ข้าม
จำไม่ได้
ข้ามไปก่อนครับ
ข้าม เออเราไม่เดินตรงเราเดิน
อ้อม
อ้อมอะไร
สุนิสา
ไม่ใช่
พิยดา
โอเค
ถูกต้อง
เออแฟนหลินเก่าตอนนี้มีข่าวว่าแก้ว
โทนี่ลากแก่น
เออ
เออเป็นนางเอกลูกครึ่งแล้วก็ชอบยิ้มฮะเราใช่ไหมแล้วโอเคค่ะ เออเล่น Coffee Prince เป็นเกาหลี ดังมากเล่น Train to Busan Train to Busan
ข้าม
ข้ามไปครับ
เอ่อนักร้องรุ่นใหญ่แฟนพี่นุ้ยเชิญยิ้ม
อ๋อตั๊กเอ่อสิริพร
โอเค เอ่อตะลึงตะลึง
อนันต์วา
โอเค
ขอบคุณผู้ชมนะครับที่คอยติดตามมาตลอดนะครับถ้าอยากจะมาแข่งขันนะครับใน Hollywood Game Night Thailand ก็สมัครมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณเหล่าซุปตาร์ทุกท่านที่มาปาร์ตี้กันวันนี้นะครับคว้าไปแล้ว หนึ่งแสน บาทนะครับเรามีนัดกันทุกวันเสาร์นะครับเวลา หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม และ สามสิบสาม แห่งนี้วันนี้ลาไปก่อน happy สวัสดี
ขอขอบคุณ ศูนย์บริการโตโยต้า แอทแทกซอฟพลัสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ายาสีฟันซอลส์ตรีพลาโฟมล้างหน้าโชกุบุสึเฟเชียลวิปโฟม